เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาเข้าเยี่ยมคารวะเพื่อแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรี นายโรเบิร์ต เอฟ โกเดก เมอร์โรเบิร์ต เอฟ โกเดก เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเข้าพบเพื่อแสดงความยินดีกับนายเศรษฐา ทวีสิน ในโอกาสที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีโดยในโอกาสนี้นายปานปรี พหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายจักรพงษ์แสงมณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศและนายพรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เข้าร่วมการเข้าเยี่ยมคารวะครั้งนี้ด้วยนายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณเอกอัครราชทูตที่ร่วมแสดงความยินดีชื่นชมความสัมพันธวิภาคีระหว่างไทยสหรัฐอเมริกาที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาอย่างยาวนาน เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกามุ่งหวังว่าความสัมพันธวิภาคีที่มีมาอย่างแน่นแฟ้นยาวนานตามที่ครบรอบ190 ปีสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างกันจะต่อเนื่องทวีความมั่นคงต่อไป นายกรัฐมนตรีหวังจะได้พบประธานาธิบดีไบเดนในระหว่างการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 78 78th Session of the United Nations General Assembly UNGA 78 และหวังว่าจะได้ให้การต้อนรับประธานาธิบดีไบเดนที่ประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้ พร้อมกันนี้ทั้งสองฝ่ายพร้อมสนับสนุนการทำงานร่วมกันในทุกมิติ ที่จะทำให้เกิดประโยชน์ร่วมกันแก่ประชาชนของทั้งสองประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้าการลงทุน และความท้าทายระดับโลกอาทิวิกฤตสภาพภูมิอากาศ